มันสิพากันไปไสเนาะ มันสิไปไสบาด กลับบ่ กลับบ่ สายคือหยุดวิ่งแล้ว อุ้ย มันวิ่งอยู่ มันเข้าตอบ่ มันเข้าตอบ่ เข้าตอบ่ เบิดแฮงละไป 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 โอ้ย มันสู้อยู่นะ ตัวไม่ใหญ่นะ หรือเปล่า ตัวส่ำใดเนาะ ตัวส่ำใดเนาะ เข้าเคิร์ดแล้ว เรียบร้อย เห็นตัวขาวๆ แล้ว <laughs> มา มา ลงไปเอาพี่น้อง มาแต่แม่ เข้าเหงือก มีแต่โตขนาดนี้แหละพี่น้อง <laughs> ป้วนเปี้ยนบ่อย ตัวละโล ตัวขนาดนี้แหละพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ครับผม โอ้ เข้าแก้มเต็มๆ เลย เข้านี่ ออกทาง โอ้ พอดีเลย แก้ว หมานพี่น้องวันนี้ พอได้ มันป้วนเปี้ยนหลายรอบแล้ว รอบแรก ไม่รู้ตัวนี้หรือเปล่า ยิงไม่ถูก มีเข้าแก้มด้วย ตาโปโป ไม่ร้องสักแอะ มื้อนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับพี่น้อง กะมาหมายเก่าหมายเดิม หมายบ่เคยอดอยาก <laughs> บ่เคยอดกิน มื้อนี้มันหมานแล้วครับผม แก้ว